สำหรับ บรรดาแขกที่มีเกียรติที่เดินจับจ่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารนะฮะหรือว่าจะเป็นของใช้ในครัวเรือนครับวันนี้ก็วันที่สี่นะครับของใช้ราคาประหยัดเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะในยุคโควิดตรงนี้นะฮะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า กันเลยทีเดียวนะฮะ อารมณ์สองสามสี่ห้า และช่วงนี้พบกับที่จังหวัดกาญจนบุรี เดินทางมาถึงกันแล้วนะ รอเรรอมานานหลายปี จนถึงวันนี้วันที่เรเฝ้าไฟฝัน เจ้าของรถแห่ อยากถือกล้องกับเขาเหมือนกัน สร้างชื่อระบือลือลั่น ให้คนอยุธยาชื่นใจ รอเรรอด้วยความอดทน ผ่านร้อนผ่านฝน เรหนาวจนทนแทบไม่ไหว จนถึงวันนี้คุณพ่อคนมีน้ำใจ ผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่ สร้างงานให้ผมวันนี้ เลี้ยงผมมา แม้นเลจะราเริ่มแก่ เรสู้ชีวิตไม่แพ้ แกจึงให้ผมมี ขอความเมตตา แฟนจ้าอย่ารักลำเอียงสิบนิ้วกราบขอท่านเฮีย ฟังเสียงลูกชายวัยเก่า รอ เรดอด้วยใจศรัทธา ติดไม้กลบหน้า ขอเป็นนักร้องเช่นเขา จากบ้านบางซ้ายอยุธยามานานแล้วเรา วันนี้ชีวิตคลายเศร้า ความฝันของเรจริงแล้ว จากเด็กไทยอายุน้อยๆ ใฝ่ฝันในตำนานมานาน อยากมีชุดเครื่องไฟชุดเครื่องเสียง ผู้อุปการะคือคุณพ่อแมว มอบให้ลูกชายคนนี้ด้วยความรักและด้วยความจริงใจกันเลยทีเดียว รอเรรอด้วยใจศรัทธา อยุธยา ขอมีเครื่องเสียงอย่างเขา จากบ้านบางซ้ายอยุธยามานานแล้วเรา วันนี้ชีวิตเรไม่เศร้า ความฝันของเรจริงแล้ว จากชีวิตไทยเด็กไทยจริงๆมุ่งหน้าทำงาน สร้างสรรค์สร้างอนาคต ในอยุธยาบางซ้ายต้องเขายกให้ คุณเรหรือว่าสุรศักดิ์การไฟฟ้ากันเลยทีเดียวนะฮะ ช่วงนี้นะครับอีกซึ่งผลงานเพลง สำหรับรถฟอร์ด แปดเจ็ดแปดเจ็ดกรุงเทพมหานครนะฮะให้ขยับรถด่วนเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้รถของท่านกีดขวางการจราจรอยู่นะฮะ รถฟอร์ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดกทมขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวฮะ ตัวนี้นะครับความสนุกก็กำลังเริ่มต้นเลยนะฮะ พี่น้องไหมไทยบ่มักเด้อบ่ต้องเอาอ่าเด็ดดอกไม้จากวัดมาให้ไหมไทยไหมไทยเป็นคนรักธรรมศาสตร์ หน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเกิง รอยยิ้มหวานปานน้ำเพิงเดือนห้าหน้าแล้ง งามจนมาเมื่อยย้อนเห็นมองนางฟ้าจำแลง ผู้บ่าวหน้าตาแห่งแห่ง ได้รังเกียจสบตาก็ชื่นใจ เมื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อไหลย้อย เธอยืนน้ำใสยิ้มจ้อยดื่มดับกระหาย อายมันคนโง่กว่าจะรู้สึกตัวก็สายล้มดิ่งทุรนทุรายเพราะผิดร้ายอยากฆ่ามาแล สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก เหมือนกับฉลากเขียนข้างหยดยาว่าพิษร้ายแรง นางฟ้ายาพิษอยากจบชีวิตย้อนหักเจ้าแง เจ็บปานคือฟ้าผ่าแลกกะโหลกสีแดงอายขอมอบให้ หน้าขาวงามพุดพองพอปานนางฟ้า หัวใจดำปานอีกาเลือดเย็นเหลือลาย ขอที่ได้บอกนับตั้งแต่นาทีนี้ไป อย่าเห็นให้ใครเกือบตายคือกับอายอีกเด้อนางฟ้า สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยาว่าพิษร้ายแรง นางฟ้ายาพิษอยากจบชีวิตย้อนหักเจ้าแง เจ็บปานคือฟ้าผ่าแหลกกะโหลกสีแดงอายขอมอบให้ หน้าขาวงามพุดพองพอปาดนางฟ้า ขอที่ได้บอกนับตั้งแต่นาทีนี้ไป อย่าเห็นให้ใครเกือบตายคือกับอายอีกเด้อนางฟ้าอย่าเห็นให้เขาเกือบตาย คือกับอายอีกเด้อนางฟ้า เอาให้งั้นก็ช้าๆกันไปเรื่อยนะฮะเพราะว่ายังหัวค่ำกันอยู่เลยทีเดียวนะครับ เดินซื้อสินค้าราคาประหยัดกันไปนะฮะเอาด้านหน้ารองเท้านะครับเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเก้าบาทครับของดีนะฮะของดีเลยทีเดียวนะครับทุกคู่ไม่มีกันมั่วเบอร์สิบคือเบอร์สิบนะฮะ ราคาประหยัด ได้ข่าวว่าซื้อสามคู่ ก็คือสามคู่ไม่ได้แถมนะฮะเออ แต่ว่าถ้าเกิดเหมาหมดเนี่ยนะฮะแม่ค้าบอกให้ดูแลด้วยนะฮะ ด้านหลังนะคุณคุณน้อง เราก็มีชิงช้าสวรรค์นะฮะแล้วสุดท้ายคือบ้านลมนะฮะสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ เอาแวะมาครับแวะมาเลยครับรองเท้ามือสองราคาประหยัดนะครับสินค้านะครับแบรนด์ ยู เอส เอ นะครับ นะครับราคามิตรภาพครับซื้อไปวิ่งออกกำลังกายนะฮะซื้อไปใส่ทำงานก็ได้นะฮะ จ็อกกิ้งตอนเช้านะฮะหรือว่าจับซื้อไปใส่ทำงานก็ยังได้นะครับหรือว่าใส่ไปความเท่ความสวยนะฮะ ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นครับไม่แพงฮะ เอาแล้วเริ่มต้นกันด้วยจังหวะสนุกๆนะฮะกับทีมงานของรถแห่มินินะครับ เอส อาร์ เอส รถแห่นะครับจากจังหวัดอยุธยานะฮะอ่ะเฮ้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 ชึบชึบชึบ ชึบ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  เยอะเฮ้ ชึบชึบชึบแม่ อ่ะ นะครับสนุกสนานกันเรื่อยๆนะครับวันนี้เป็นคืนที่สี่กันแล้วทีเดียว ความสุขเป็นของท่านบริการเป็นของเร เอส อาร์ Music ครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลย เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจมองดูดูเดือนข่าวไรสวยงามจับใจอยากไปค่อยคว้าเธอเห็นดาวคู่ฟ้า ราคาคงเกิดค่ำคืนและฉันนอนละเมอค่ำคืนฉันนอนละเมอเธอรำพึงคะนึงคิดถึงนา
ค่ำคืนฉันนอนละเมอ เธอคะนึงคะนึงคิดถึงนาง
ฮึบ
เฮ้
โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ปากฟ้าไกลดวงจันทร์และมีตากับยายรักกันอยู่ไปและช่วยทำไรนา
ช้า
ถ้ามองอิจฉาเมื่อไรจะได้ควันตาอยู่เคียงข้างกาย
ขวัญตาอยู่เคียงข้างกาย
เหมือนตายายและที่บนจันทรา
เหมือนตายายที่บนจันทรา
เดือนดาว ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน
หน่อยแน่หน่อยแน่หน่อยแน่
ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป
เชิบเชิบ
ดวงจันทร์และในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปแล้วกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงหล่นหัวเขาโทเราก็เพียงเท้าดิน
โทเราแค่เพียงเช้าดิน
ทำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว วันนี้เรามีนักร้องสาวมาด้วย
จริงเปล่า
จริงจ้ะ
เธอเลยนะ เดือนดาว ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน
หน่อยแน่หน่อยแน่หน่อยแน่
ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป
เชิบเชิบ
ดวนเดือนเดือนดาราเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงหล่นหัวเขาโทเราก็เพียงเท้าดินโทเราแล้วก็เพียงเท้าดินทำจนทินก็สิ้นเดือนดาวทำจนสิ้นเพราะสิ้นเดือนดาว เอาต่อกันเลยนะฮะเออ นักร้องสาววันนี้สวยป่ะครับ อ๋อมา
ไม่สวยฮะแต่น่ารักครับ
มาจากมาจากไทยรถแห่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
รักเธอจะไปทำไม เจ้าไป รักใครทำใจสำรวยลืมคำทำใจสำรวยลืมคำทำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิมาทำใจดำใจดำเหมือนหินยุพินมายีมายำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครทำใจสำรวยลืมคำทำใจสำรวยลืมคำ
ช้ำใจสำรวยลืมคำ
ใครก็ลืมง่ายโทษใครจะได้ความเบื่อ เสียงคนเขาลือหรือไปช่วยบางระกำว่าเรารักกันรักกันจนลืมดำ เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ เจอคนใจต่ำชอบตำคิดถึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำ เมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชื่นก็ทำเมารักก็พูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตำตาม เจอคนใจต่ำก็กลับคิดถึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชื่นก็ทำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตำตาม โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครทำใจสำรวยลืมคำทำใจสำรวยลืมคำทำใจสำรวยลืมคำ มาแล้วครับมาแล้วนะครับจากนักร้องสาวไทยรถแห่ชุดที่สองนะ โฮ โฮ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 
ได้ยินเสียงดังตึงตึงแอวก็คึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเพ แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นยา หรือว่าเป็นน้ำเส้นใจ ย้อนคอยตามแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลานเสียงดังอะดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดเฮ้ยแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลานเสียงดังอะดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่น้ออยากแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมาละสาวเดาตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงดังตึ้งตึ้งแอวก็คืออยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวขึ้น แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นยา หรือว่าเป็นน้ำเส้นใจ ย้อนคอยตามแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลานเสียงดังอะดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลานเสียงดังอะดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่นอนาแค่เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาพอมาละสาว เดาตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ จนแอวลันปัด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  ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ